ชบาแก้วทะลุเข้ารอบชิงหลังเอาชนะเมียนมา 2-0 ศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน 2022 การแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน 2022 ที่ประเทศฟิลิปปินส์เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมาในรอบรองชนะเลิศ ชบาแก้วทีมชาติไทยลงสนามพบกับทีมชาติเมียนมาสำหรับทีมชาติไทยเข้ารอบมาในฐานะแชมป์กลุ่ม A และต้องพบกับเมียนมารองแชมป์กลุ่ม B ซึ่งเกมนี้มิโยะ โอกาโมโตะผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยส่งกัญญาณัฐ เชษฐบุตรเป็นกองหน้าตัวความหวัง โดยผลปรากฏว่าทีมชบาแก้วทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นฝ่ายเอาชนะเมียนมาไป 2-0 โดยได้ประตูจากกัญญาณัฐ เชษฐบุตรในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งแรกและเสาวลักษณ์เพ็งงามนาทีที่ 82 ส่งผลให้ทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศโดยจะไปรอพบผู้ชนะระหว่างทีมชาติเวียดนามหรือทีมชาติฟิลิปปินส์ในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้ต่อไป